กล้วยครับ เอาปีกล้วยบ่ครับ เอ๊ะ มันยังบ่สุดนะ บ่อึดแนวอยากแนวกินครับ บ้านเฮาครับ อยู่ดีกินดีบ้านเฮา โอ้ งามครับ สวนกล้วยครับผม อยู่นาติงตังนะครับ อยู่ที่นาของติงตังเองครับผม ผู้ใดอยากก็มาเด้อ ใครอยากได้กล้วย มีกล้วย มีอ้อยนะครับ บ่อึดแนวอยากแนวกินครับบ้านเฮา แต่ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับ มันเป็นปลูกธรรมชาติ ปลูกธรรมชาติ ก็จะใหญ่ตามมีตามเกิดล่ะครับ ธรรมชาติก็คือตามมีตามเกิดนะครับ บ่ค่อยได้น้ำได้ปุ๋ยปานใดนะครับ มีฮอดมะเขียบนะครับ มะเขียบเราก็มีนะครับ น้อยหน่าครับ ทันได้แก่ตัวนี้ <laughs> น้อยหน่านะครับ มะเขียบ ดกนะครับ บ่อึดอยากอึดกินนะครับ นำบ้านเฮา ว่าแต่ดูปลูกดูสร้าง มะเขียบครับ เขียบ น้อยหน่านั่นเองครับผม สวัสดีครับ ลงมานาครับผม สวนกล้วย มื้อนี้มาเบิ่งกล้วยครับ มาตัดเอากล้วย มันบ่ทันแก่ตัวนี้
ดอกกล้วย
เอาปีมันนี่บ่ หื้อไปตำเนาะ มันสุดอยู่ สวนกล้วยครับ สวนกล้วย ไร่นาสวนผสมนะครับ ทางพุ้นนาครับ ไฮ่นา ข้าวงาม มีกล้วย มีข่าครับผม มีเบิดแนวอยากแนวกินบ้านเฮา <laughs> อึดแต่เงิน <laughs> ครับ โอ้ย อันนี้ มันเฮาตะออกตัวนี้ อันนี้แก่อยู่ ข่าครับ ข่าป่าเด้อเนาะกอบเนาะ
แม่นจ้ะ ไหน
นี่
อันนี้ข่าบ้านบ่แม่นบ่ไอ้ไก่ ข่าน้ำ ข่าน้ำ
ข่าน้ำ ข่าบ้านนั่นล่ะ อันมันใหญ่
ไปใส่ตำแจ่วเฮานั่นน่ะ
มันหาแต่ถืกฝนแม่นเนาะ
พูนข่าใหญ่ข่าเหลืองๆ เห็นไหมน่ะ
ทางพุ่นบ่
มันสิเป็นข่าคือจั่งเขาเจ้ามักเอาไปใส่แกงน่ะนะ
อ๋อ ข่าต้มยำ กล้วยครับ มันคือบ่มีอันใดพอตัดล่ะหึ ปีครับ ตำบ่ ผู้ใดอยากตำปี <laughs> ผู้ใดอยากตำปีมาเอาเด้อ บ่ถือไปฝากผู้ใดเด้อครับ ให้มาเอาเอง มาเบิ่งนำกัน มาชมสวนนำกันครับ โอ้ บ่อึดครับผม นี่ ปีนี้มันสุดแล้วครับ ใส่ล่ะ เอาขึ้นหน่วยหน่อยเนี่ย มันแล้งบ่ มันแล้งเนาะ มันบ่ถืกฝนเนาะ
จ้ะ มันเฮาก็ถืกฝน
มันเฮาแต่ถืกฝน สวนกล้วยนะครับ อ๋อ บ่ใหญ่ปานใดครับ ปลูกธรรมชาติครับ เกษตรอินทรีย์ <laughs> เกษตรอินทรีย์ในที่นี้คือตามมีตามเกิดครับ ฝนตกก็ได้น้ำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะครับ